อุ้ยเปิดสี่คนเลยเหรอ
หืม
มีคนกดข้างหน้าเปิดอีกสองคน
ไม่รู้ไม่ได้มอง อับแสงอยู่ โอเทมอ่ะ
ถอนแล้วอันหนึ่งถอนอยู่ถอนแล้วอะไรถอนอยู่ เฮ้ยตรงข้างหน้าเฟิร์นมีอีกอันหนึ่งเฮ้ยตัวใหม่กูไปแล้วกูไม่ได้ถอน
ไม่ได้หรอก ใช่เฟิร์น อ้าวไปไหนอ้าว
อยู่อ่ะพี่ โอ้โหหนึ่งมับ หนึ่งมับ อยากให้คุณโลมาสอนพี่จุกตัวนี้ว่ะ ไม้ข้างหน้าต้องเปย์แล้วว่ะ จริงๆ หนึ่งพันเพื่อน ล้มเว้ยจุกไงดีเนี่ย เรียบร้อย ไอคนเล่น killer ตัวเนี้ยก็เล่นยากไอคนจุกก็จุกยากมันเดินช้า เอาสองเครื่องเอาดิ อ่ะสามเครื่องอ่ะเอาดิอ่ะ
เปล่าปะ
ไม่เฝ้าครับ มันก็ พี่เห็นผีอยู่นะแต่ผีก็ไปไกลมากๆไกลมาก
ไกลมากๆไปตรงไหนอะเฟิร์นอยู่บ้านเล็กอะ
ประมาณเนี้ยเพื่อน เพื่อนโดนเพื่อนโดนปลาแกแล้วเนี่ยตรงแถวบ้านใหญ่อ่ะโดนแล้วหมับหนึ่งหมับ
โอ้โหอยู่หลังบ้านนี่ว่า
ทำไมเพื่อน แล้วทำไมไม่ทำไมเพื่อนจุกแถวนี้อ่ะกูตายเพื่อน
อ่ะแล้วผีไม่ผีกลับผีกลับ
ไม่กลับ ไม่กลับเพราะว่าเพื่อนมันจุก
กลับมันเห็นมันดูอยู่เนี่ยกลับ
เพื่อนมันจุกเพื่อนมันจุกตรงนี้
ไม่ผีมันกลับไปแล้วเพื่อนมันวิ่งตามผีไปเมื่อกี้ เห็น
ผีเอาเพื่อนอยู่ เอาเพื่อนก็เฮียแล้วเอากูละ หืม เอาหืม หลุดเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาไอคนไอคนเบอร์สองอ่ะ
เอาเพื่อนไหนเอาพี่นั่นแหละ
ไอ
เพื่อนอยู่กับเฟิร์นหมดเลย
ใช่เหรอ ไอชิบหาย
เพราะคนเจ็บมันเพิ่งวิ่งมาหาคนเจ็บคนไหนไม่รู้อ่ะ มันเจ็บทั้งคู่อ่ะเฟิร์นฮิวให้หมดแล้วอ่ะ อ้าวชิบหายแล้วเครื่องเหลือตรงนู้นดิ อ้าวพี่อามก็หลุดแล้วนี่
ใช่ ก็บอกแล้วผีเอาเพื่อนที่เห็นผีปลาขวดใส่ เหมือนพี่จุกได้สามเครื่องเมื่อกี้ก็สามจริงว่ะเอาว่ะจริง อ๋อเครื่องอยู่ฝั่งนู้นเหรอ ชิบหายแล้วบอกเลย โอ้โห จุกรถเมย์อยู่นะ ตอนรถเมย์มีเครื่องหนึ่งด้วย ไปปั่นนี่ก็ได้ไอ้มุมแบบใกล้ๆไอ้ใกล้ๆรถเคนอ่ะใกล้ๆรถแตกอ่ะมีเครื่องอยู่รถแตกก็ปั่นแล้วอีก ชีวิตจบ
มันเหลือแต่โซนแถวบ้านใหญ่แล้ว เนี่ยมีคนปั่นหน้าบ้านใหญ่อยู่
กำลังไป
ไม่ต้องหาเครื่องอื่นเลยเครื่องหนึ่งละ ปั่นในบ้านก็ได้ในบ้านน่าจะมีเครื่องอยู่อะ
มีมีมี
เป็นเป็นแกะโทเทมก่อนแป๊บนึง
ในบ้านได้จริงเหรอวะ ได้แหละ
มันเหลือแต่โซนเนี้ย
อะไรก๊อฟก๊อฟเป็นไรอะ ทีสเตนารอสก็มาเว้ย
ทำไมไม่อุ้มอ่ะ
นั่น อุ้มละ
โทเทมแกะไปสองอันนะ
ไม่ได้แกะสักอัน
เราว่าเพื่อนคงไม่ได้แกะหรอก
รอบนี้จุกผีก็น่าจะเต็มเมื่อกี้เต็มของจริงรอบนี้เต็มไหมไม่รู้ ประตูไอ้ทางหลังดีดีเพื่อนไม่มี
พี่อามเปิดก็ได้นะ นี่ไม่ไฟนะอันนี้พี่จะแกะอันแรกอ่ะ
โอเค
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
โอ้เปิดประตูช้าใครไปหาเป็นมุมเฟิร์นปะ
เปล่าจะเป็นได้ไงอ่ะไม่ได้ใส่ไม่มีอะไรเลย
หายไปมุมอยู่นู่นคนที่ข้างหลังเมื่อกี้ เปิดช้าโคตรๆ <coughs> โอ้ก๊อฟโอ้โห อีกบ้านเหรอ ไม่อุ้มเหรอ
อ๋อแบบเช็คแทงหลังหรือเปล่าไอ้ที่เราเห็นว่า
พี่
หรือเปล่า
พี่เปิดอีกบาน
เสร็จแล้วนะ อีกบ้านอยู่ไหนอะบ้านเล็กเหรอ
ตรงนี้เลยไอ้ตรงด้านซ้ายใกล้ๆเนี่ย
รถเมล์
ไม่ใช่อ่ารถเมล์เหรอใช่เปล่าไม่รู้
เห็นแล้วเหรอ ใช่
<coughs>
อันที่เห็นอันนี้ก็ไม่ไฟนะแต่เอ๊ะไม่มีหรอกมันล้มไปแล้วนี่หว่า
เออใช่
ไหนวะผีแป๊บนึงนะโอ้โหปลาควันอยู่ตรงแถวเสาเลย
ถ้าไปยกแล้วตายคู่ไหมเนี่ยสงสัย
ถ้าไปลอกมาคนหนึ่งอะ
อ่ะพี่รอเอง
เพื่อนอยู่หลังเพื่อนอยู่หลังผีน่ะ
เดี๋ยวพี่พี่พี่เดี๋ยวรอผีปลาปลากดปลาให้หมดปลาให้หมดมีอีกไหมอีกไหมอีกไหม หมด
พี่ โอ้ ตายหรือยังอะ
ยังยังไม่สอง จะเทรดลมได้ไงวะ
ไม่ได้ไม่ได้
มันเทรดลมได้ไงอ่ะทำไม่ได้อ่ะ
เขาเห็นเฟิร์นอะ
ฮิวแป๊บฮิวแป๊บ
สองขวดละ สามขวด
ต้องให้เขาปาให้หมดอ่ะต้องปาให้หมด
เหลืออีกขวดหนึ่งมั้ง มันมันชงแล้วอะ ไอ้คอเด็ดโดนดึง
พี่ยกไม่ได้ เออกูล้มกูล้มหน่อยล้มหน่อยกูล้มหน่อยเออ
ยำคานออก
ออกอยู่ ปล่อยพี่คานออกเลย พี่ไม่ครบนะปล่อยพี่คานออก อีกคนต้องยกอ่ะถ้าไม่ยกคือ สวยเพื่อนยกวิ่งเลยเพื่อนไม่ต้องฮิวกูเพื่อน ไม่ต้องฮิวกูเพื่อน
กลับไปน่ะ
กลับกลับกลับ
กลับเลย
ปล่อยมันอุ้มพี่เออเนี่ยเนี่ยโอเคกระจายหมดแล้วโอเคสวยงาม
ไม่รู้
ฮิวให้เต็ม ฮิวให้เต็ม แล้วเราค่อยกลับมาช่วยจะ ไม่เต็มไม่ต้องมา โอ้ยสัตว์มีคนจะมาฮัลโหลกูว่าตายสองคนตาเนี้ย มีคนจะมานะมีคนจะมาหาพี่ฮิวไม่เต็มแล้วจะมาทำเชี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนฮิวเสร็จพี่ปล่อยเลยนะ มันเดี๋ยวตายสองคนว่ะตายคนเดียวพอ
มีใครอยู่ใกล้ปะเฟยอีกปะ
อยู่กันสามคนเลยตอนเนี้ย
อ๋อ
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย โอ้ยบอลโล่คุณลืมว่ามีบอลโล่ไปแล้ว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 
โอ้ย มองไม่เห็น จะบล็อกให้อ่ะมองไม่เห็นเลยใครเป็นใครเนี่ย แซมอยู่ไหนแล้ว
พี่ไม่รู้อยู่ไหนขาวหน้าขาวดำ
หน้าประตูแล้วนี่หว่า ออกออกออกผีมา
พี่ออกไม่ได้ไปไปก่อนไปก่อนเลย
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยอ้าวนั่นเพื่อนนี่หว่า เพื่อนนี่หว่าพี่อำเสื้อขาวเนี่ย เพื่อนผีผีอยู่หน้าประตูนะหน้าประตูบ้านเล็กอะประตูรถเมล์อะ
อยู่ไปก่อนอยู่แป๊บ
เพื่อนฮิวเนี่ยฮิวเพื่อนอยู่เนี่ยกรีดกรีดอยู่เนี่ยฮิวไม่เสร็จสักทีเนี่ยออกได้ป่ะพี่
ออกเลยออกเลย
อยู่กับเฟิร์นนะ ไก่กรอบ
ลืมไปว่าเพื่อนมีบอลโล่ พี่ลืมสนิทเลยถ้ามีก็สบายรอดสี่ มีมีคนเขากล่าวไว้มีบอลโล่สองคนในเกมก็รอดสี่ได้ ถ้าไม่ใช่เลเทลเฟสนะ <laughs> นี่ว่าถ้าไม่ใช่เลเทลเฟสเลเทลเฟสจบ จะจีจีซะหน่อยเพราะรอดสี่ไง มันแคมป์แต่ตอนไหนวะ